วันนี้ครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยมี 2 รอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก 2 4 U 24 มาตอน 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกานะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็มาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับไปดูมวยรอบแรกคู่ที่1นะครับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับเจอกับเพชรชงหมิงศิษย์นายกเจ๋งไกรลาดนะครับเจ้าดาวเด่นนี่มวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมลูกบ้านใหญ่นะครับก็ประเภทมวยขวาวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับขณะที่เพชรชงหมิงนะครับมวยจากอุดรนะครับซ้อมศิษย์คุณมะนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะครับคู่นี้ชอบไปที่ดาวเด่นนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ ประเสริฐชัยปืนรัตนานะครับเจอกับออโต้บูมเด็กเซียนนะครับ ประเสริฐชัยนี่มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมปอประกิตยิมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับประเภทวงในไว้ใจผมนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ายอดคลาสสิกมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าออโต้นะครับออโต้มวยจากอุดรนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมเด็กเซียนที่นนทบุรีนะครับก็ ประเภทมวยขวานะครับวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ประเสริฐชัยนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรดวนเป๋ช5พยัคฆ์นะครับเจอกับวันพเด็จเกียรติเขาน้อยนะครับสู้กัน108นะครับเพชรดวนเป๋นี่มวยจากเพชรบูรณ์นะครับ ซ้อมช5พยัคฆ์นะครับ ก็ประเภทมวยบู๊นะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกนะครับสปีดต้นจัด ลุ้นนับน็อกนะครับไฟล่าสุดพลิกแพ้เจ้าหยกเพชรมานะครับส่วนคู่ชกนะครับวันพเด็จนะครับมวยจากจังหวัดสตูลนะครับซ้อมเกียรติเขาน้อยนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าประตักทองคำนะครับมวยบู๊เจอกับมวยฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรดวนเป๋นะครับชอบลูกบู๊ชอบลูกหนักนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับ <coughs> สไนเปอร์สอสัสิวัฒน์นะครับเจอกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้นะครับสไนเปอร์นี่มวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมสอสศิวัฒน์แถววัชรพลนะครับอยู่กับทีมงานเสียต่อนะครับก็ ประเภทมวยเปิดเกมนะครับเดินหน้าท้าชนนะครับเชิงไม่สนนะครับเดินหน้าข้ามมาลูกเดียวครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้าภูผานะครับส่วนคู่ชกนะครับกำปั้นทองนะครับ กำปั้นทองนี่มวยจากสระแก้วนะครับซ้อมสวนอาหารปีกไม้นะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่สไนเปอร์นะครับสไนเปอร์สอสัสิวัฒน์นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบสไนเปอร์นะครับแล้วก็เพชรด่วนเป๋นะครับสไนเปอร์แล้วก็เพชรด่วนเป๋นะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็ รับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับ มาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ที่1นะครับจอมลาวีจอ5พยัคฆ์นะครับเจอกับดาวเสด็จนะครับดาวเสด็จพยัคฆ์ภูหลวงนะครับ เจ้าจอมลาวีเนี่ยไฟล่าสุดนะครับมีชนะเจ้าศักน้ำยมนะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าดาวเสด็จนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรชาติชายนะครับคู่นี้ชอบไปที่ดาวเสด็จนะครับดาวเสด็จพยัคฆ์ภูหลวงนะครับและก็คู่ที่2นะครับเดอะเล็ก รีโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตนะครับเจอกับเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้นะครับเดอะเล็กนี่มวยจากภูเก็ตนะครับซ้อมรีโวลูชั่นภูเก็ตนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับวงในดีมีลูกขวางหน้าดันแทงครับขณะที่เสรีภาพเนี่ยมวยจากนครนายกนะครับซ้อมสวนอาหารปีกไม้นะครับ ก็ประเภทมวยฝีมือนะครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมดีครับ IQ ดีชกฉลาดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เดอะเล็กนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเฟอร์รารี่แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีนะครับเจอกับเด็ดพยัคฆ์ช.5พยัคฆ์นะครับเฟอร์รารี่มวยสงขลานะครับซ้อมใต้เพชรบุรีนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาเจ้าเฟอร์รารี่เคยชนะมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าเด็ดพยัคฆ์นี่มวยจากสุโขทัยนะครับซ้อมช.5พยัคฆ์นะครับประเภทมวยขวาฝีมือนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เฟอร์รารี่นะครับและก็คู่ที่8นะครับเพชรไดมอนด์ช.5พยัคฆ์นะครับเจอกับเพชรอ่างทองศิษย์วัดสระแก้วนะครับคู่นี้เพชรตัดเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรไดมอนด์นะครับและก็คู่เอกนะครับตะลุมพุกสอสศิวัฒน์นะครับเจอกับเจ้าฉลามชนชอชมกลิ่นนะครับหรือว่าโหนงบางทรายนะครับตะลุมพุกมวยจากนครศรีนะครับก็ประเภทมวยซ้ายบูดูดันครับขณะที่ฉลามชนเนี่ยมวยจากชลบุรีนะครับก็ประเภทหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายคู่นี้ชอบไปที่ฉลามชนนะครับดูครบเครื่องกว่านะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับ ชอบฉลามชนนะครับเพชรไดมอนด์นะครับและก็เฟอร์รารี่นะครับฉลามชนเพชรไดมอนด์และก็เฟอร์รารี่นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ